กราบเรียนท่านคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เคารพอย่างสูงนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยครับผมสรายุทธชัยครับจากร้อยเอ็ดประธานสภาองค์กรชุมชนจากร้อยเอ็ดนะครับทำหน้าที่เป็นตัวแทนกลุ่มสีฟ้ากลุ่มสีฟ้ามีประมาณ22ท่านนะครับ ซึ่งกระบวนการในกลุ่มเราก็ให้ทุกท่านได้พูดทุกคนครับแล้วเราใช้กระบวนการบัตรคำเป็นตัวเสริมซึ่งกระบวนการทั้งหมดต้องขอบคุณท่านครับที่ให้ข้อคิดดีๆเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ กลุ่มสีฟ้า2นะครับในข้อที่1คำถามที่เป็นประเด็นความพึงพอใจในร่างรัฐธรรมนูญนะครับเราสามารถจัดเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นข้อหลักๆประมาณ4ด้านนะครับด้านที่1ท่านบอกว่าท่านพึงพอใจที่มาของสสสว ด้านที่2การเลือกตั้งแบบผสม ด้านที่3ท่านพึงพอใจในบทบาทของประธานสภาซึ่งจะว่ารายละเอียดต่อไปนะครับด้านที่4บทบาทของพลเมืองและการมีส่วนร่วมนะครับรายละเอียดก็อย่างนี้ครับที่มาของสสสว ท่านที่อยู่ในกลุ่มสีฟ้าบอกว่าในร่างรัฐธรรมนูญมีการกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นนักการเมืองที่ดีมีการระบุอย่างละเอียดชัดเจนเข้าใจง่ายนะครับ ส่วนผู้ที่จะเข้ามาเป็นสวก็เช่นเดียวกันครับมีความหลากหลายกลุ่มก็คือสสที่มาจากหลากหลายกลุ่มอาชีพซึ่งตรงนี้ก็ทำให้พี่น้องเราพึงพอใจนะครับ การเลือกตั้งแบบผสม การเลือกตั้งแบบผสมเนี่ยพี่น้องเราก็บอกว่าพึงพอใจระดับหนึ่งเพราะระบบการเลือกตั้งที่ให้ความสำคัญกับคะแนนทุกเสียง เน้นตรงนี้ก็คือว่าการนำคะแนนส่วนน้อยมาคำนวณต่อสัดส่วนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีทิ้งไปเลยแต่ว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้พี่น้องเราพึงพอใจในการนำเสียงส่วนน้อยนำคะแนนส่วนน้อยนั่นแหละครับมาคิดคำนวณเป็นสัดส่วนต่อนะครับ ประธานสภามีท่านผู้มีเกียรติในกลุ่มเสนอว่าแสดงความพึงพอใจว่าบทบาทของประธานสภาเมื่อได้รับเป็นประธานสภาเนี่ยต้องมีความเป็นกลางทางการเมืองโดยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปบริหารพรรคและการประชุมร่วมกับสสในพรรคอันนี้ท่านก็มองว่ามันจะส่งเสริมความเป็นกลางของผู้ที่อยู่ในพรรคนะครับ บทบาทของพลเมืองและการมีส่วนร่วมที่ชัดเจนพึงพอใจอย่างมากก็คือเขาไปมีส่วนร่วมได้หลายด้านโดยเฉพาะความชัดเจนเรื่องของสมัชชาพลเมืองสมัชชาคุณธรรมที่จะตรวจสอบนักการเมืองทุกระดับนะครับ ประเด็นที่2ครับประเด็นสำคัญในข้อที่2ก็คือ ร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านอยากจะปรับปรุงและเพิ่มเติมปรากฏว่ากลุ่มสีฟ้า2ได้ช่วยกันคิดแล้วก็มีมุมมองอยู่3ด้านนะครับ1ด้านคุณสมบัติของนักการเมือง2ด้านการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง3ด้านการเลือกตั้ง4การให้ความรู้แก่พลเมืองซึ่งดูรายละเอียดครับ คุณสมบัติของนักการเมืองในทีมในกลุ่มบอกว่า คุณสมบัติของผู้สมัครสส มันมีเห็นสองด้านครับด้านหนึ่งก็บอกว่าจำเป็นต้องจบปริญญาตรีนะ แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าไม่จำเป็นก็ได้นะคนที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านก็เป็นได้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อถกเถียงในระดับกรรมาธิการต่อก็ยังได้ครับยังไม่ตกผลึกยังมีเห็นต่างอยู่นะครับ แต่ข้อสำคัญผู้ที่จะเป็นสสนี่ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ลึกซึ้งกว้าง ขวางครับซึ่งคำว่ากว้างขวางนี่กว้างมาก ท่านที่อภิปรายเหตุผลตรงนี้ผมก็พยายามถามเจาะลึกๆท่านก็บอกว่ามันต้องกว้างต้องลึก ก็เรียนให้ทราบว่าต้องเน้นอย่างนั้นครับ ส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้งต้องผ่านโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรมเป็นองค์กรที่รับรองเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักการเมืองมีใบรับรองให้ด้วยนี่เป็นสิ่งที่ในกลุ่มเสนอว่าอยากจะให้มีการปรับการเพิ่มนะครับ ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องมีเยอะเลยท่านพูดรวมๆกฎหมายประกอบการเลือกตั้งทุกฉบับต้องเอามาปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นพรบที่เกี่ยวกับที่มาของกรรมการการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นพรบเกี่ยวกับกรรมการสรรหา ในกลุ่มเป็นห่วงเรื่องการสรรหาครับ ทั้งสวนี่สรรหาก็เห็นด้วยบางส่วนแต่เป็นห่วงเรื่องกรรมการสรรหากลัวจะไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้น ท่านเสนอไว้ว่ากรรมการสรรหานี่ต้องมีการออกกฎหมายประกอบเรื่องนี้โดยตรงเลยต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมจริงๆต้องมีมาตรการในการสรรหาจริงๆถ้าสรรหาแล้วมีปัญหาต้องมีการรับผิดรับโทษด้วยนี่ก็เป็นข้อเสนอของพี่น้องในกลุ่มนะครับ อีกอันหนึ่งที่ท่านเสนอไว้ก็น่าคิดครับ ในกรณีที่สส ถูกเขาเรียกอะไรถูกพิพากษาว่ามีความผิด กรณีอย่างนี้ท่านเสนอว่าไม่ต้องรอให้ถึงที่สุดไม่ต้อง รอให้ถึงที่สุดของศาลแค่มีคำพิพากษาว่าผิดก็ต้องพ้นสภาพเป็นสสทันทีเลยไม่ต้องไปรอ นี่ก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องอื่นๆเช่นเพิ่มกฎหมายให้นักการเมืองจะต้องทำสัญญาประชาคมกับพลเมือง แก้กฎหมายค่าใช้จ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท่านในกลุ่มเสนอว่าค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนี่ปล่อยฟรีเลยครับคุณจะจ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่มีข้อแม้ว่าในขณะที่คุณหาเสียงคุณจ่ายให้มีการตรวจสอบจากสภาพลเมืองสมัชชาคุณธรรมนี่แหละอย่างเข้มข้นถ้าตรวจสอบแล้วพบการทุจริตในอดีตก็แล้วแต่ในปัจจุบันก็แล้วแต่ให้ตัดสิทธิ์บุคคลคนนั้นทางการเมืองตลอดชีพเลยนี่คือข้อเสนอของพี่น้องประชาชนนะครับผู้ที่อยู่ในเวทีด้วยนะครับ ต่อมาครับการเลือกตั้งครับการเลือกตั้งหลายท่านก็เห็นว่ากกต.จังหวัดก็ควรจะมีอยู่แต่การทำงานควรจะสลับจังหวัดหมายถึงจังหวัดกอไก่ สลับไปปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดขอไข่ป้องกันการหัวการเป็นพวกพ้องประมาณนี้ครับ กกต.ทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติควรจะต้องมีการเลือกตั้ง ให้มาจากการเลือกตั้งกำหนดต่อมากำหนดให้สสบัญชีรายชื่อมาจากทุกกลุ่มอาชีพและมีจำนวนเท่ากับสสแบบแบ่งเขตนะครับเดิมไม่เท่าใช่ไหมครับแต่พี่น้องเราในเวทีบอกว่าต้องเท่า คือเห็นชอบในเบื้องต้นว่ามาจากกลุ่มอาชีพแต่มีข้อเสนอเพิ่มเติมว่าจำนวนต้องเท่ากันนะครับ การให้ความรู้แก่พลเมือง ในด้านของสถาบันการเมืองนักการเมืองและการเลือกตั้งเนี่ยท่านบอกว่ากระบวนการนี้มันยิ่งใหญ่ต้องจัดหลักสูตรให้ความรู้เรื่องการเมืองการปกครองเรื่องหน้าที่พลเมืองอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระดับประถมศึกษาไปจนถึงมหาวิทยาลัย อีกอันหนึ่งท่านเสนอไว้ว่า มันควรจะต้องมีการจัดเวทีกลางให้นักการเมืองได้รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ไปปราศัยหาเสียง คือให้มีเวทีรับฟังปัญหาก่อนที่จะหาเสียง แล้วมีการจัดอย่างสม่ำเสมออย่างทั่วถึงทุกพื้นที่ด้วยนี่ก็เป็นมุมมองของพี่น้องในเวทีในกลุ่มนะครับ ประเด็นที่3คำถามที่3การนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ ประเด็นนี้ฟังแล้วชื่นใจนะครับถ้าทุกท่านช่วยเหลือกันแบบนี้ผมว่าประเทศไทยไปได้เลยร่างรัฐธรรมนูญก็จะรับรู้มากขึ้นท่านบอกว่า1ชี้แจงผ่านที่ประชุมประจำเดือนของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งในกลุ่มมีตัวแทนหน่วยงานเยอะครับท่านก็รับปากว่าท่านจะเอาไปชี้แจงต่อที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการครู อบต.ท่านก็บอกว่าจะทำอย่างนั้นนะครับอันที่2ชี้แจงผ่านชุมชนจัดเวทีเผยแพร่ระดับชุมชนทั้งกลุ่มของกองทุนสวัสดิการชุมชนท่านก็พูดมีตัวแทนมาด้วยกลุ่มของสภาองค์กรชุมชนก็พูดมีตัวแทนมาด้วยนะครับ ส่วนท่านที่เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยท่านก็บอกว่าจะแนะนำนักศึกษาในสถานศึกษา อีกท่านหนึ่งบอกว่ามันต้องเผยแพร่ในครอบครัวก่อนปากต่อปากพ่อสอนลูกลูกซึ่งเป็นครูเอาไปสอนต่อในโรงเรียนอันนี้มีจริงครับท่านพูดจริงเลยนะครับ ต่อมาใช้สื่อประเภทหอกระจายข่าววิทยุชุมชนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมีเยอะครับบางท่านจัดอยู่สวท รายละเอียดไม่ต้องลงลึกนะครับทราบแต่ว่าบางท่านจัดอยู่สวทมหาสารคามเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิรูปนี้ด้วย ต่อมาเป็นเรื่องของการเดินรณรงค์ครับผ่านผู้ขายลอตเตอรี่ และผู้ได้โอกาสทุกกลุ่มอันนี้ก็น่าสนใจนะครับท่านกรรมาธิการครับมีตัวแทนจริงๆครับที่นี่ อีกอันหนึ่งก็มีเวทีรับฟังเสียงของอนุกรรมาธิการประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด สื่อออนไลน์ครับสื่อออนไลน์ก็เป็นเรื่องสำคัญมีสื่อหนุ่มๆอยู่คนหนึ่งก็บอกว่ามันต้องเผยแพร่ผ่านออนไลน์ทั้ง Facebook ทั้งอีเมลทั้งไลน์ทั้งอะไรซึ่งอันนี้ก็มองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์จริงครับกลุ่มสีฟ้า2ก็กราบเรียนนำเสนอสรุปย่อๆเนื้อหาทั้งหมดมีเยอะครับแต่ว่านี่สรุปย่อๆครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ อยากจะบอกว่ากลุ่มฟ้าหนึ่งเหมือนกลุ่มฟ้าสองเลยได้ไหมครับ จะได้จบไว้เลย <laughs> นะครับมีส่วนที่ต่างบ้างเดี๋ยวจะมาเน้นให้ฟังนะครับไหนจะรีบตบมือจะกลับบ้านกันเหรอครับ <laughs> ผมจะขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับพูดเป็น2ประเด็นคู่กันไปเลยนะครับเพราะว่าผมฟังดูเนี่ยก็แปลกเหมือนกันถามว่าชอบตรงไหนก็บอกว่าชอบทุกประเด็นนะแต่พอถามว่าอยากปรับปรุงตรงไหนก็ประเด็นเดียวกันนั่นแหละครับไอ้ที่ชอบนั่นแหละนะครับ เริ่มอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าในเรื่องของผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองที่ดีนะครับในกลุ่มเนี่ยสะท้อนว่าสิ่งที่ชอบก็คือว่าชอบว่ามีพลเมืองเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมเยอะนะครับไม่ว่าจะโดยผ่านสมัชชาคุณธรรมคณะกรรมการประเมินผลแห่งชาตินะครับสภาตรวจสอบภาคประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็สมัชชาพลเมืองเหล่านี้นะครับมีแต่อยู่ในหมวดที่ผู้นำการเมืองที่ดีก็มีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดียิ่งไปกว่านั้นนะครับก็มีข้อเสนอนะครับว่า ในเมื่อพลเมืองมีส่วนร่วมแล้วนะครับมีองค์กรสมัชชาอะไรเกิดขึ้นมากมายแล้วเนี่ยก็อยากให้นะครับมีการกำหนดนะครับอำนาจหน้าที่บทบาทของคณะกรรมการเหล่านี้นะครับสมัชชาเหล่านี้ให้ชัดเจนแล้วก็ไม่ทำงานซ้ำซ้อนกันเองแล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานที่มีอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงว่าพอเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แล้วต้องทำงานได้จริงด้วยนะครับจริงจังแล้วก็ทำได้จริงนะครับได้ผลจริงนะครับอันนี้คือเรื่องพลเมืองนะครับประเด็นต่อมาคือสิ่งที่ชอบเนี่ยชอบว่าอยาก รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้ผู้นำการเมืองนะครับมีคุณสมบัติที่ดีเป็นอย่างไรเนี่ยชอบนะครับมีแนวทางปฏิบัติตัวอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ชอบนะครับชัดเจนนะครับแต่ว่าก็อยากจะเพิ่มอีกเหมือนกันว่าไอ้ที่ว่าคุณสมบัติที่ดีแล้วเนี่ยนะครับมีแนวปฏิบัติตัวที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เพิ่มอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นไปอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมาสมัครเนี่ยก็น่าจะมีหลักฐานนะครับที่แสดงถึงเกียรติประวัตินะครับคุณงามความดีที่ได้กระทำมาอย่างเป็นที่ประจักษ์นะครับอันนี้ก็อยากจะให้เสริมเข้าไปด้วยนะครับส่วนจะมีวิธีการในการตรวจสอบหรือว่า จะดูความถูกต้องยังไงว่าที่กรอกประวัติมาโม้หรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไปคิดต่อกันในกฎหมายประกอบนะครับ เรื่อง การลงโทษหรือว่ากำหนดคุณสมบัติที่แบบรุนแรงนะครับในเชิงแบบว่าเอาจริงเอาจังนะครับก็คล้ายๆกลุ่มฟ้าสองเหมือนกันนะครับเรื่องตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอะไรเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับก็จะเน้นนะครับในกลุ่มฟ้าหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าเรื่องการตัดสินคดีอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับความผิดของการเลือกตั้งนะครับอยากให้กระทำโดยรวดเร็วนะครับอันนี้คล้ายๆกันก็คือว่าไม่งั้นเดี๋ยวกว่าจะ สิ้นกระบวนการนะครับเขาดำรงตำแหน่งไปครบไปบางคนบอก2 วาระแล้วนะครับถึงจะมารู้ว่าต้องถูกตัดสิทธิ์นะครับก็อยากให้ดำเนินการรวดเร็วนะครับมีข้อเสนอตั้งแต่7 วันเอาให้จบไปเลยนะให้ใบลงใบแดงอะไรจบเลย7 วันบางท่านบอกว่ามันจะเร็วไปเอาสัก1 ปีนะครับก็จะมีข้อเสนอเหล่านี้นะครับเป็นรายละเอียดอยู่นะครับเรื่องอบรมนะครับอบรมนะครับโรงเรียนคุณธรรมโรงเรียนนักการเมืองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับข้อเสนอของกลุ่มฟ้าหนึ่งนะครับก็บอกว่าเอาล่ะปณีประนอมนะครับคือก่อนหลายท่านบอกว่าสะท้อนบอกเคยมาสะท้อนก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าน่าจะมีอบรมตั้งแต่ก่อนเป็นผู้สมัครแล้วก็หลังจากได้รับการเลือกตั้งนะครับบอกรอบนี้ขอเอาแค่ได้รับสมัครรับเลือกตั้งแล้วนะครับค่อยเข้าโรงเรียนก็ได้นะครับจะได้ไม่เยอะจนเกินไปนะครับก็เสนอว่ายกตัวอย่างนะครับเข้าโรงเรียนนักการเมืองสัก180 วันนะครับก็เสนอด้วยให้เข้าที่สถาบันปกเกล้านะครับก็ลองไปดูก่อนนะครับว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับ อีกอันหนึ่งก็คือบอกว่าเนื้อหาเนี่ยมันต้องมีเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเรื่องหลักการปกครองต่างๆที่ใช้หลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงหลักสูตรเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของฌานสมาธิอะไรพวกนี้ด้วยนะครับต้องอบรมให้นักการเมืองเขานะครับนอกจากมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วนะครับต้องมีศีลสมาธิปัญญาอะไรประมาณนี้นะครับเป็นข้อเสนอจากกลุ่มนะครับ แล้วก็ ประเด็นต่อมานะครับระบบเลือกตั้งนะครับก็เป็นสิ่งที่ในกลุ่มบอกว่าชอบนะครับพอได้ฟังการนำเสนอแล้วเนี่ยชอบระบบการเลือกตั้งนะครับแต่ก็ สิ่งที่ชอบก็เช่น Open List นะครับที่บอกว่าใน Party List เนี่ยให้เลือกผู้สมัครใน list ได้ด้วยเนี่ยชอบนะครับชอบให้การคัดผู้สมัครลงเลือกตั้งเนี่ยมีการหยั่งเสียงประชาชนก่อนอันนี้ก็ชอบครับแต่ว่ามีการเติมเต็มนิดนึงนะครับเรื่อง Open List เนี่ยก็มีความกังวลนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าปกติเราจะเลือกแต่พรรคอย่างเดียวคราวนี้ในพรรคเนี่ยให้เลือกลำดับที่ด้วยนะครับก็เลยบอกว่าเวลาที่ออกแบบบัตรเลือกตั้งเนี่ยก็ให้คำนึงถึงนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับถึงความเข้าใจของประชาชนด้วยในการกาบัตรให้ถูกต้องนะครับอันนี้มีความห่วงกังวลแล้วก็เนื่องจากระบบการนับคะแนนเนี่ยมันจะซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็ขอให้คำนึงถึงนะครับเวลาคิดถึงระบบการจัดการเลือกตั้งเนี่ยให้คำนึงถึงเรื่องประสิทธิภาพด้วยนะครับคือปกติเราจะชินกับการประกาศผลในชั่วข้ามคืนอะไรประมาณนี้นะครับในค่ำนั้นอาจจะรู้ผล อย่างไม่เป็นทางการนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นเนี่ยก็ต้องพยายามคำนึงถึงนะครับความรู้สึกตรงนี้ด้วยนะครับประการสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบการเลือกตั้งนะครับก็เป็นเรื่องของสวนะครับเรื่องสวเนี่ยเห็นด้วยนะครับกับการเลือกให้มีกลุ่มอาชีพนะครับเห็นด้วยนะครับแต่ว่าอยากจะให้ปรับปรุงนิดนึงนะครับมีข้อเสนอเช่นเรื่องอำนาจหน้าที่นะครับบอกว่าอำนาจหน้าที่เนี่ยเอาแค่ตรวจสอบกลั่นกรองเหมือนเดิมพอไหมนะครับอันนี้เป็นประเด็นนะครับแล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยหรือว่าการสรรหาสวเนี่ยอยากให้มีแค่ มีสองระบบกว้างๆก็พอนะครับคือเป็นระบบเลือกตั้งโดยตรงนะครับมีข้อเสนอว่าจังหวัดละ2คนละกันนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยค่อยมาจากการเลือกตามกลุ่มอาชีพจนครบ200คนนะครับอันนี้เป็นข้อเสนอจากในกลุ่มนะครับแล้วก็เรื่องคุณสมบัติเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีสวมีที่มาหลากหลายเนี่ยก็น่าจะกำหนดเหมือนกันเช่นเรื่องวุฒิการศึกษานะครับไม่งั้นอาจจะรู้สึกว่ามันเหลื่อมล้ำหรือว่าดูต้อยต่ำกว่ากันหรือเปล่าไปกำหนดบางกลุ่มต้องปริญญาตรีบางกลุ่มไม่ต้องอะไรเงี้ยนะครับถ้าจะไม่กำหนดก็ไม่ควรกำหนดไปทุกกลุ่มเลยนะครับก็มีข้อเสนอแบบนี้ออกมานะครับ เรื่องที่ชอบอีกประการหนึ่งในรัฐธรรมนูญก็คือเรื่องการแบ่งแยกอำนาจที่ชัดเจนนะครับระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารนะครับคือใครที่เป็นสสและไปเป็นนายกหรือเป็นรัฐมนตรีเนี่ยให้ขาดจากการเป็นสสนะครับคือให้ทำหน้าที่เดียวว่างั้นเถอะนะครับอันเนี้ยในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างจะเห็นตรงกันว่าเป็นประเด็นที่พึงพอใจนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสนอเหมือนกันว่าถ้าจะให้แยกให้เด็ดขาดไปเลยก็จะยิ่งชอบมากขึ้นนะครับหลายท่านบอกว่าเอาเลือกตั้งนายกโดยตรงไหมนะครับอันนี้เป็นข้อเสนอเฉยๆนะครับของบางท่านแล้วก็อยากจะให้เพิ่ม เป็นส่วนที่เห็นด้วยนะครับ ก็คือเห็นด้วยว่าการกำหนดให้นายกเนี่ยดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน2วาระเนี่ย เป็นสิ่งที่พึงพอใจนะครับ แล้วก็เลยเสนอต่อไปว่าน่าจะเอาหลักการเดียวกันเนี่ยไปกำหนดในตำแหน่งอื่นๆด้วย เช่น รัฐมนตรี สส สว รวมไปถึงระดับท้องถิ่นนะครับ ตั้งแต่ ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ควรกำหนดวาระไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ น่าจะครบนะครับสำหรับประเด็นที่อยากจะนำเสนอเป็นข้อเด่นๆนะครับ มีประเด็นอื่นๆเสริมนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าอันนี้อาจจะไม่อยู่ในหมวดโดยตรงนะครับ ก็บอกว่าอยากจะให้ระบุด้วยว่า ไม่อยากให้มีการทำการปฏิวัติรัฐประหารอีกนะครับ ให้ใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ ว่าห้ามทำนะครับ <laughs> ประเด็นต่อมาบอกว่ามาตรา 315 เนี่ยมาตราสุดท้ายนะครับท่านไปอ่านเอาเองนะครับ ผมอ่านแล้วเดี๋ยวจะมีความเสี่ยงกับชีวิตนะครับ ไม่อยากเอาไว้นะครับ <laughs> อันนี้เป็นข้อเสนอจากกลุ่มก็ขอบคุณนะครับสำหรับกลุ่มฟ้าที่หนึ่งของผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ